กราบสวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับแฟนช่องเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องครับผมมื้อนี้พ่อใจดีก็สิพาไปตามแนวทาง ของวันที่1กันยาเนาะพี่น้องเนาะแนวทางของวันที่1กันยา สิพาไปตาม แนวทางของแม่อ้อมเนาะพี่น้องเนาะ แม่อ้อมเป็นเลข สูตร เลขสูตรเลขคำนวณพี่น้องนะครับเลขสูตรเลขคำนวณของแม่อ้อมนี่ ก็บ่ธรรมดาพี่น้อง นะครับก็บ่ธรรมดาก็ถือว่าใช้ได้พี่น้อง ก็ถือว่าไปวัดไปว่าได้พี่น้องก็บ่ถึงขนาดที่ว่าสิ หรูหราพี่น้องก็เข้าบ้างหลุดบ้างเป็นธรรมดาพี่น้อง นะครับ ก็หลุดบ้างเข้าบ้างเป็นธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะ ก็อยากให้พี่น้อง ไปเบิ่ง ไปชมสูตรของ แม่อ้อมกันนะครับเนาะไปเบิ่งสูตร ของแม่อ้อมกันว่าสูตรแม่อ้อม สิ ดีพ่อบอ สำหรับแนวทางเอามาฝากพี่ตอนน้องเนาะพี่น้องเนาะแนวทางของแม่อ้อมเอาพี่น้องไปใส่เบิ่งโลโก้ของแม่อ้อมกันเนาะ วันที่1กยพี่น้อง2566พี่น้อง นะครับแนวทางของแม่อ้อมเด้อพี่น้อง นะครับแนวทางแรกที่เอามานำเสนอทางช่องพี่น้อง แนวทางแรกพี่น้อง เอามาเสนอทางช่องแนวทางแรก นะครับเนาะ แนวทางแรกพี่น้องของแม่อ้อม เนาะพี่น้องเนาะวิ่งหยังพี่น้อง วิ่งหยังแล่นหยัง วิ่งบนพี่น้องของแม่อ้อมใช้โลโก้ให้แล้วก็ แม่อ้อม เอาสูตรแม่อ้อมไปลองเบิ่งพี่น้อง สูตรแม่อ้อมไปลองดู สูตรเราก็พอใช้ได้อยู่พี่น้อง ก็พูดถึงขนาดว่าสิไปเป็นเซียนปัน อีหยังพี่น้องแต่กะมาดีเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งสูตรเราเนาะพี่น้องว่าเราให้อีหยังแหน่พี่น้องวิ่งบนหยังวิ่งล่างหยังพี่น้องแต่มันแยกให้ได้พี่น้องแม่อ้อมนี่ แยกให้ วิ่งบน6วิ่ง6บน6เม็ดเดียวพี่น้อง วิ่งบนไปที่6 วิ่งบนไปที่6พี่น้องจับคู่พี่น้อง มาเบิ่งเราจับคู่ วิธีการของเราจับคู่มีอย่างแน่พี่น้องนะครับเนาะจับคู่มีอะไรบ้างเนาะพี่น้องมาเบิ่ง ของเรา จับคู่ มี6 3พี่น้อง6 5 6 9นี่ครับ แนวทางของแม่อ้อมเนาะพี่น้องเนาะ ถึกตาถึกใจมักกะจัดขัดกะพานบ่ว่ากันแนวทาง มันมีเข่ามีหลุดพี่น้องครับผม นะครับ แนวทางของแม่อ้อมเนาะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องมาดูกันมาชมกันวิ่งล่างอะไรพี่น้องวิ่งล่างเล่า วิ่งล่าง วิ่งล่าง7พี่น้อง วิ่งล่าง7เม็ดเดียวพี่น้อง มาเบิ่งการจับคู่วิธีการจับคู่ของแม่อ้อมนะครับนะ ของแม่อ้อมจับให้มีอย่างพี่น้อง ก็สิบ่แตกต่างบ่หนีกันดอกพี่น้องนะครับเนาะ เบิ่งของเราจับคู่กัน7 3พี่น้อง7 5พี่น้อง แล้วก็7 9พี่น้อง นี่ก็คือแนวทาง ใหม่ๆสดๆของแม่อ้อมเนาะพี่น้องเนาะใหม่ๆสดๆเป็นคลิปแรกงวดแรกพี่น้อง เอามาท้าทายความแม่นยำ เนาะพี่น้องเนาะเอามาท้าทายความแม่นยำทางช่องพี่น้อง งวดวันที่1กันยาพี่น้อง งวดวันที่1กันยา เนาะพี่น้องเนาะ1กันยา2566พี่น้อง แม่อ้อมเลขสูตรเลขคำนวณเล่า พี่น้อง ได้ยินข่าวกับบ่ธรรมดาพี่น้อง นะครับสำหรับเลขวิ่งไม่เคยหลุดพี่น้องนะครับสำหรับเลขวิ่งไม่เคยหลุด แต่ว่าจับคู่กับมีผิดบ้างหลุดบ้างพี่น้องเป็นธรรมดา นะครับเนาะแต่ก็ถือว่าใส่ได้พี่น้อง ก็ถือว่าแม่นยำมั่นคงอยู่สำหรับแม่อ้อมพี่น้อง นะครับแม่อ้อมจับคู่ไห่พี่น้องวิ่งบนอะไรวิ่งบนไปที่6เม็ดเดียวพี่น้อง จับคู่ไห่ยังพี่น้องจับคู่ไห่63 65และก็69เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ส่วนล่างพี่น้อง ล่างก็วิ่งล่าง7เม็ดเดียวแขนพี่น้องนะครับวิ่งล่าง7เม็ดเดียวแขนเด้อ นะครับแนวทางของเรา วิ่งไปที่7เม็ดเดียวพี่น้องนะครับจับคู่ไห่พี่น้องจับคู่ไห่แม่อ้อมก็จับให้73พี่น้อง นะครับ73แล้วก็75พี่น้อง แล้วก็79พี่น้อง นะครับ พี่น้องครับ แนวทางแรกของแม่อ้อม ให้พี่น้องแคปหน้าจอเล่าไว้เด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอเล่าไว้เอาไว้เบิ่งเป็นพยานหลักฐานพี่น้องว่าแนวทางเราสิเดินดีซ้ำใดพี่น้องนะครับเอาไว้เบิ่งพี่น้อง นะครับ เอาไว้ติดตามแม่อ้อมงวดต่อไปพี่น้องแคปหน้าจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อใจดีเด้อพี่น้องเด้อ ให้กำลังแรงใจซึ่งกันและกันเนาะพี่น้องเนาะ FC พ่อใจดีดีสุคนบ่ถิ่มบ่ปะพี่น้อง นะครับฮักกันแพงกันเนาะพี่น้องเนาะ คือข้าวเหนียวหนึ่งไม้เนี่ยพี่น้องเอาพี่น้องครับพ่อใจดีกะบ่มีหยังมากมายฝากพี่ตอนน้องพี่น้องสำหรับคลิปนี้พ่อใจดีก็มีฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับเนาะคลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม